ระบบการเล่นเนี่ยก็มีความเหมือน อาร์ พี จี ดั้งเดิมในรูปแบบของมุมมองและคำสั่งอะค่ะ ผู้เล่นเนี่ยจะอยู่ในพื้นที่คาสิโนต่างๆ โดยแบ่งออกเป็น stage ไปเรื่อยๆนะคะ โดยถือตัวเงินที่ผู้เล่นเนี่ยมีเป็นหลักในการเล่น เช่น มีเงินมากพอเพื่อที่จะไปคาสิโนต่อไป หรือเงินหมดก็ game over ค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ สำหรับคลิปนี้เกาลัดจะมาย้อนเวลารีวิว แฟมิคอมในความทรงจำตอนที่ หกสิบสอง Casino Kid หนูน้อยร้อยล้าน ประเภท Card Game ผู้พัฒนา Sofel ปีที่วางจำหน่าย หนึ่งเก้าแปดแปด Casino Kid นะคะ ก็เป็นเกมที่สร้างจากมังงะ โมโบโรชิโนะไทโอเฮนนะคะ หรือว่าชื่อภาษาไทยก็คือหนูน้อยร้อยล้านนั่นเอง เล่าถึงเด็กหนุ่มนะคะ ผู้มีความฝันที่จะเป็นเซียนพนันอันดับหนึ่งของโลก เขาก็เลยออกเดินทางไปยังคาสิโนต่างๆทั่วโลกเพื่อเอาชนะ แล้วก็ค้นหาจักรพรรดิแห่งการพนัน เพื่อพิสูจน์ความเป็นหนึ่งนะคะระบบการเล่นเนี่ยก็มีความเหมือน อาร์ พี จี ดั้งเดิมในรูปแบบของมุมมองและคำสั่งอะค่ะ ผู้เล่นเนี่ยจะอยู่ในพื้นที่คาสิโนต่างๆ โดยแบ่งออกเป็น stage ไปเรื่อยๆนะคะ โดยถือตัวเงินที่ผู้เล่นเนี่ยมีเป็นหลักในการเล่น เช่น มีเงินมากพอเพื่อที่จะไปคาสิโนต่อไป หรือเงินหมดก็ game over ค่ะ การเล่นเนี่ยจะเป็นระบบโซนในคาสิโน โดยจะแยกการเล่นนะคะ เป็นการพนันหลักๆสี่ประเภทรูเล็ต สล็อต แบ็คแจ็ค และโป๊กเกอร์ค่ะความยากให้ แปด เต็ม สิบ นะคะ เกมเนี่ยค่อนข้างใช้ดวงมากๆในการเล่น เหมือนการเล่นพนันจริงๆอะค่ะ เช่นสล็อตเนี่ยก็ต้องแบบตกรอจนกว่าจะหมุนให้ได้แจ็คพอต การเล่นแบ็คแจ็คก็ต้องรอจนกว่าจะได้หน้าไพ่ที่ดีเป็นต้นค่ะมีเพียงโป๊กเกอร์นะคะ ที่เราเนี่ยยังพออาศัยความน่าจะเป็นในการเล่นได้ ความสนุกให้ เจ็ด เต็ม สิบ ค่ะ รูปแบบการเล่นค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็เข้าใจได้ไม่ยากเท่าไหร่ เล่นได้เพลินๆ พอไม่ได้เสียเงินจริงไง เล่นหมดก็แพ้ก็เล่นใหม่อะไรอย่างนี้เนาะเกร็ดเพิ่มเติมค่ะ การพนันไม่เคยทำให้ใครสำเร็จค่ะมันเป็นเพียงเกมและการ์ตูนนะคะ ที่ตัวเอกเนี่ยประสบความสำเร็จจากการพนันค่ะ แต่เรื่องจริงเนี่ยไม่มีนะคะ เพื่อนๆอย่าหาลองเล่นกันนะคะ ไม่มีทางชนะเจ้ามือได้เลยนะคะ เพราะการพนันทุกประเภทนะคะ ถูกออกแบบมาให้ผู้เล่นแพ้อยู่แล้ว และการเสียพนันมันไม่ได้สร้างความเดือดร้อนแค่เราคนเดียวนะคะ แต่มันเนี่ยสร้างความเดือดร้อนทั้งครอบครัวด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก่อนแล้วก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ